สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้วิชาการงานอาชีพจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ที่เด็กๆควรจะต้องรู้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของวิชาการงานอาชีพประจำสัปดาห์นี้ เรายังอยู่ในหน่วยที่สองนะคะ เรื่องการทำความสะอาดเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายนะคะ ในหน่วยนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ต้องการให้เด็กๆนะคะ อธิบายวิธีการทำความสะอาดเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายได้นะคะทำความสะอาดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้ เห็นความสำคัญของการทำความสะอาดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ เด็กๆ เราไปดูต่อเลยนะคะ นักเรียนมีวิธีการซักทำความสะอาดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายอย่างไรบ้างคะไหนลองคิดซิว่าเรามีวิธีการทำงานยังไงนะคะ เพื่อให้เสื้อผ้าของเรามันสะอาดนะคะ เอ๊ะวิธีของเด็กๆกับของครูมันจะตรงกันไหมเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ การซักเสื้อผ้าที่สวมใส่ในแต่ละวันเนี่ยมันจะเกิดคราบสกปรกเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นะคะ มันจะเกิดคราบสกปรกได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเหงื่อฝุ่นละอองหรือรอยเปื้อนจากการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เราจึงต้องนำเสื้อผ้าเนี่ยไปซักทำความสะอาดตากแดดให้แห้งแล้วก็จัดเก็บให้มันเรียบร้อย เพื่อความสะดวกในการสวมใส่ในครั้งต่อๆไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการซักเสื้อผ้าเขามีวิธีการทำยังไงบ้างเสื้อเอ่อการซักเสื้อผ้าจะมีอยู่ที่การสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งเรียกว่าการซักผ้าด้วยมือด้วยมือ แบบที่สองก็คือการซักด้วยเครื่องซักผ้านะคะ การซักผ้าด้วยมือเนี่ย กับการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าจะมีข้อดีนะคะ เด็กๆ มันมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียด้วยนะคะ ทีนี้เราลองมาดูที่ข้อดีก่อนนะคะ การซักผ้าด้วยมือข้อดีของเขาก็คือประหยัดน้ำแล้วก็ไฟ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซักเสื้อผ้า แล้วก็เสื้อผ้าสะอาด ถนอมเสื้อผ้าให้ใช้งานได้ยาวนานนะคะ เพราะมันไม่ต้องไปโดนแรงปั่นจากเครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ เนื้อผ้าก็ไม่เสีย ส่วนการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าจะมีข้อดีก็คือ ประหยัดแรงงาน ประหยัดเวลา เสื้อผ้าแห้งเร็วนะคะ ทีนี้เมื่อรู้ข้อดีแล้วเราลองมาดูข้อเสียสิคะว่าการซักผ้าด้วยมือแล้วก็เครื่องมีข้อเสียยังไงนะคะ ถ้าเป็นการซักผ้าด้วยมือข้อเสียก็คือ สิ้นเปลืองแรงงาน เปลืองเวลา เสื้อผ้าแห้งช้า นี่คือข้อเสียของการซักผ้าด้วยมือนะคะ แต่ถ้าเป็นการซักผ้าด้วยเครื่อง ข้อดีก็คือ เอ้ย ข้อเสียก็คือสิ้นเปลืองน้ำแล้วก็ไฟฟ้า สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการซักนะคะ ในการซักผ้า เพราะมันจะต้องใช้ไฟฟ้าในการซักใช่ไหมคะ เปลืองค่าไฟอีก แล้วก็ซักผ้าไม่ค่อยสะอาด โดยเฉพาะบริเวณคอเสื้อนะคะ มันจะไม่ได้มีการขยี้ เพราะฉะนั้นมันใช้เครื่องในการปั่นเลย บางทีเสื้อผ้าซักแล้วไม่สะอาดนะคะ ทีนี้การซักผ้าด้วยมืออุปกรณ์ที่จำเป็นมีอะไรบ้างล่ะไปดูนะคะ หนึ่ง มีกะละมัง แล้วก็มีตะกร้าใส่ผ้า มีอะไรอีก มีแปรงซักผ้า มีผงซักฟอก แล้วก็มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม นี่คืออุปกรณ์พื้นฐานในการซักผ้าด้วยมือนะคะ เรามาที่จุดเริ่มต้นของการซักผ้าด้วยมือเลยนะคะ ก่อนอื่นอันดับแรกเลย ถ้าจะซักผ้าด้วยมือเนี่ย เราจะต้องแยกซักเสื้อผ้าขาวแล้วก็ผ้าสีออกจากกัน เราจะไม่เอามาซักรวมกัน เพราะเดี๋ยวผ้าสีสีมันตกใส่ผ้าขาวทำให้ผ้าขาวหม่นหมองนะคะ อ่ะเมื่อแยกผ้าเสร็จแล้วก็เทผงซักฟอกลงไปในกระมังที่มีน้ำอยู่แล้วนะคะ ตีจนเกิดฟองให้ผงซักฟอกมันละลายนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาขยี้ในน้ำที่ผสมผงซักฟอกเนี่ยให้มันสะอาด ถ้าเสื้อผ้ามันมีคราบสกปรกมากก็แช่มันทิ้งไว้ก่อนสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วค่อยมาขยี้นะคะ เมื่อขยี้เสร็จแล้วก็ซักเสื้อผ้าเนี่ยในน้ำเปล่าหรือน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งให้หมดฟองของผงซักฟอก เสร็จแล้วก็บิดหมาดๆนะคะ เอาไปตาก เวลาตากก็ต้องสะบัดสะบัดให้ผ้ามันคลายตัวแล้วก็เอาไปตากนะคะ ส่วนส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมาถึงขั้นตอนที่ซักผ้าด้านนี้นะคะ ซักเสื้อผ้าให้สะอาดด้วยน้ำสะอาดแล้ว เราอาจจะผสมน้ำยาน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปในการซักผ้าเที่ยวครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปบิดตากเพื่อให้ผ้ามันทำไมคะ มันนุ่มแล้วก็หอมนะคะ ทีนี้การซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้ายังแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกเรียกว่าเครื่องถังเดี่ยวนะคะ เครื่องซักผ้าแบบถังเดี่ยว หรือแบบอัตโนมัติ ประเภทที่สองเรียกว่าเครื่องซักผ้าแบบกึ่งอัตโนมัติหรือถังคู่นะคะ ถ้าเป็นเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติเนี่ยเขาจะมีฝาบนแล้วก็ฝาหน้าแค่นั้นนะคะ ถ้ามีฝาบนก็มีฝาบน ถ้ามีฝาหน้าก็คือจะมีแค่ฝาหน้านะคะ การซักผ้าเนี่ยมันจะเสร็จสิ้นได้เองโดยการตั้งโปรแกรมอัตโนมัติเอาไว้นะคะ แต่การซักผ้าด้วยเครื่องถังเดี่ยวระบบน้ำเนี่ยจะต้องเพียงพอต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็ต้องใส่ผ้าตามน้ำหนักของเครื่องที่ระบุไว้ ถ้าใส่มากเกินไปผ้าก็ไม่เกลี้ยงไม่สะอาด เครื่องก็ทำงานหนักอาจจะเสียได้นะคะ ส่วนการซักผ้าด้วยเครื่องอัตโนมัติหรือถังคู่ ฝาถังจะมีอยู่สองถังนะคะ ฝาถังเนี่ยถังอันแรกจะเรียกว่าถังปั่น อีกถังหนึ่งจะเรียกว่าถังถังอบแห้งหรือถังปั่นแห้งนะคะ ถังซักเสื้อผ้าหรือถังปั่นเนี่ยก็จะสามารถทำงานด้วยการซักเสื้อผ้าแค่นั้น เมื่อซักเสร็จก็ต้องปล่อยน้ำทิ้งนะคะ แล้วถังนี้ก็คือใช้สำหรับปั่นผ้าที่ซักน้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับปั่นให้ผ้ามันแห้ง แล้วค่อยเอาไปตากนะคะ อันนี้คือการทำงานด้วยเครื่องซักผ้านะคะ ขั้นตอนการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้าเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ขั้นตอนก็คือหนึ่งสำรวจความเรียบร้อยของเครื่องซักผ้าว่าพร้อมที่จะใช้งานไหมสองตรวจดูสิ่งของในกระเป๋าก่อนว่ามีอะไรติดค้างอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเอาไปปั่นในถัง มันอาจจะไปติดค้างในถังซักผ้าแล้วทำให้ถังซักผ้าเราเสียได้ หรือเราก็ต้องมีการแยกผ้าผ้าสีผ้าขาวออกจากกันเช่นเดียวกับการซักด้วยมือนะคะ เด็กๆ ทีนี้ต่อมานะคะ ใส่ผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้าลงไปในเครื่องซักผ้า ตั้งโปรแกรมการทำงานหรือการซักนะคะ เมื่อซักเสร็จแล้วก็ต้องปิดสวิตช์นะคะ ตอนซักเนี่ยตอนซักผ้านะคะเราทำตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วพอผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสิ้นสุดการทำงานนี่ต้องปิดสวิตช์เครื่องให้เรียบร้อยถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะก่อนที่จะเอาผ้าออกไปตากนะคะ ทีนี้เราจะมาถึงกิจกรรมวันนี้นะคะเรียกว่ากิจกรรมซักให้สะอาดการซักให้สะอาดประจำวันนี้ก็คือการบ้านที่จะให้นักเรียนทำนั่นเองนะคะการบ้านจะมีอยู่สองอย่างนะคะอย่างแรกคือการตอบคำถามลงไปในสมุดนะคะอย่างที่สองก็คือการฝึกปฏิบัติการซักผ้าด้วยมือนะคะการบ้านของเราจะมีอยู่ด้วยกันห้าข้อในหน้านี้เด็กๆดูนะคะครูให้นักเรียนเติมเอ่อขอโทษค่ะตอบคำถามลงไปในสมุดนะคะมีอยู่ด้วยกันห้าข้อไม่ยากเลยนะคะห้าข้อนี้นักเรียนลอกโจทย์แล้วนักเรียนก็ตอบไปนะคะอธิบายให้ละเอียดนะคะแล้วนักเรียนก็ต้องส่งงานครูเป็ดทุกครั้งด้วยนะคะหลังจากทำเสร็จ ส่วนกิจกรรมที่สองคือการฝึกปฏิบัติการซักผ้า นักเรียนมีเวลาว่างมากพอในแต่ละวันเนี่ยอะไรที่เป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้นักเรียนก็ควรจะทำนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเด็กๆนะคะไปฝึกปฏิบัติการซักผ้าของตัวเองเนี่ยแหละค่ะผ้าที่หนูใส่ตั้งแต่เมื่อวานอาจจะยังไม่ได้ซักไหนเด็กๆลองไปซักผ้าแล้วให้ครูเป็ดดูสิคะว่าหนูทำสำเร็จหรือไม่นะคะแต่วันนี้มีงานสองอย่างนะคะทำแบบฝึกหัดแล้วก็ไปฝึกปฏิบัติการซักผ้านะคะใครเข้าใจแล้วบ้างยกมือขึ้นเข้าใจนะคะยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปทำการบ้านส่งเป็ดกันดีกว่าค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ